ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
บันเทิงร้อยแปดช่วงนี้นะคะ พาสเบอรี่เอยา Wonder White Alpen Rose ค่ะ ครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะ ท้าพิสูจน์ใน สอง สัปดาห์ แล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ถ้าอยากได้ไปซื้อที่ร้านขายเครื่องสำอางนะคะ
อืม
หรือว่า ศูนย์แปด
อืม
สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สองถึงห้า ค่ะ
อืมแล้วอันนี้ตั้งทุกวันเลยเนี่ย
ใช
สวย่สวยนะ
เห็นไหมแก้วเซตนี้คือ หนึ่งเซตมี
อืม
สี่ ลายนะคะ จาก Nestle CoffeeMate มีชื่อว่าแก้ว Happy Mug น่าเสียดายมากเลย ที่ใครส่งเรื่องราวความรักความประทับใจไปไม่ทันเพราะตอนนี้หมดเขตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็คณะกรรมการกำลังอ่านเรื่องราวกำลังพิจารณาคัดเลือกกันอยู่
อืม
ห้าสิบ เรื่องที่โดนใจที่สุด ประทับใจที่สุดนะคะ ก็จะได้รับแก้วเซตนี้ทั้งเซตส่งไปให้ถึงบ้านเลยทีเดียว
อืม
และเขาจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะ วันที่ สิบห้า
อืม
มิถุนายนนี้นะคะ บน เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอฟฟี่เมทไทยแลนด์ นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็เข้าไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันได้ใครที่ส่งมา
ใช่ อืม
แล้วก็อย่าลืมค่ะ หนึ่งท่านที่ชนะเลือกเขาเรียกอะไรชนะเลิศในการคัดเลือกนะคะ
ชนะเลิศชนะเลิศ
ชนะเลิศในการคัดเลือกจะถูกนำเรื่องราวมาถ่ายทอดเป็นมิวสิกวิดีโอผ่านเสียงร้องของพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ
อ่า
อยากดูว่ามิวสิกวิดีโออันนี้จะซาบซึ้งขนาดไหนอดใจรอนิดเดียว
ใช่
สิบแปด มิถุนายนนี้แน่นอนได้ชมกัน
อืมนะ
นะคะ
เออชนะเลิศนะ
ชนะเลิศค่ะ
ชนะเลิศ
ชนะ